สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปวันนี้เราก็อยู่ในเกม yimresearch นะครับหาเงินเข้า ทรูมันนี่วอลเล็ท เป็นเว็บทำแบบสอบถามนั่นเองนะสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิป วันนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นทำแบบสอบถามลองดูนะว่าเราจะได้กี่คะแนนนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็ลองไปเล่นดูได้นะผมทำไปหลายคลิปแล้วแหละนะตอนนี้นะทุกคนหรือเดือนนี้นั่นเองนะครับผมได้มาแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนนะครับซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูการถอนเข้า ทรูมันนี่วอลเล็ท ของเรากันดีกว่านะว่าใช้คะแนนอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็มันจะคุ้มไหมนะเผื่อใครสนใจที่จะทำการเล่นเดี๋ยวมาดูคะแนนกันนะสังเกตนะครับด้านขวามือของเรานะฮะทำการกดคลิกที่สามขีดด้านบนได้เลยหลังจากนั้นนะฮะทำการกดแลกของรางวัลนะฮะทำการกดคลิกแลกได้เลยนะ หลังจากนั้นนะครับตรงนี้นะให้เพื่อนๆทำการกรอก ยืนยันรหัสผ่านที่เข้าสู่ระบบของเพื่อนๆนะครับวันเดือนปีเกิดแล้วก็กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะ มีคะแนนอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็สามารถแลกได้อยู่ที่เท่าไหร่กันนะ หลังจากที่เราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะทุกคนก็จะมีตรงนี้โผล่ขึ้นมานะครับสำหรับ เลือกของรางวัลตรงนี้นะฮะทำการกดคลิกเลือกให้เพื่อนๆเลือกเป็นตัวที่สามนะทุกคน ทรูมันนี่ Wallet ของเรานะทำการกดคลิกเพิ่มเติมตรงนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับสามารถเลือกมูลค่าของรางวัลได้นะครับทำการกดคลิกเลือกมูลค่ามีทั้ง เก้าสิบ บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ สามร้อย บาทนะซึ่งตัวนี้นะทุกคนใช้คะแนนไม่เยอะนะผมคิดว่าน่าจะไม่มีการขยับหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนมาดูด้านล่างนะทุกคนจะใช้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ คะแนนในการแลกอยู่ที่ เก้าสิบ บาทนะครับ ตัวต่อมาได้ทุกคนหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับใช้คะแนนแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนนเองนะครับซึ่งไม่เยอะนะในการแลกหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็สูงสุดเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะจะใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะครับในการแลกอยู่ที่สามร้อย บาทนะครับในการถอนเข้า ทรูมันนี่ Wallet ของเรานะเผื่อใครสนใจใช้คะแนนไม่เยอะด้วยนะมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการหาคะแนนของเรานะครับทำการกดคลิกสามขีดด้านบนนะครับเพิ่มเป็นแบบสอบถามทั่วไปนะครับทำการกดคลิกแบบสอบถามทั่วไปได้เลยหลังจากนั้นนะครับเลื่อนมาดูด้านล่างนะครับจะมีคะแนนบอกอยู่นะสามสิบแปดคะแนนหกสิบคะแนนสี่สิบสองคะแนนสี่สิบแปดคะแนนหกสิบคะแนนซึ่งเยอะมากๆเลยแปดสิบคะแนนก็มีนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเราจะสามารถทำได้หรือเปล่านะฮะทำการกดทำแบบสอบถามนะมาดูกันนะฮะทำการกดเริ่มต้นการทำแบบสอบถามซึ่งตัวนี้นะทุกคนก็ขึ้นอยู่กับการทำของเรานั่นแหละนะ เอาเป็นรถยนต์ละกัน จะได้ไหมเนี่ยอ่ารถยนต์นะครับสุ่มมั่วๆก็ได้นะครับ อ่า ตอนนี้นะทุกคนก็ <laughs> เข้าสู่โหมดมั่วเรียบร้อยแล้วนะ ติ๊กไปได้เลยนะครับ หรือใครจะอ่านก็สามารถอ่านได้นะ แต่ของผมก็ขอไม่อ่านแล้วกันนะ ทำการกดคลิกต่อ เพราะตัวนี้นะทุกคนเป็นการทำแบบสอบถามทั่วไปนะทุกคนที่เราจะทำนะ อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ น่าจะได้แล้วแหละ ดำเนินการต่อเป็น อ่ะ นี่นะทุกคนทำการกดต่อนะ ใช่ ไม่ใช่ ใช่ไปเลยนะ รวดเร็วนะ เพราะตัวนี้นะครับเรากระชับในการทำคลิปด้วยนะ ตอนนี้ก็ผ่านไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วกัน ดำเนินการต่อนะครับ อ่า ตอนนี้นะทุกคนเราได้อยู่ที่ ยี่สิบแปด คะแนน ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ จาก สามสิบแปด คะแนนก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรอยู่นะ ยี่สิบแปด คะแนนเราก็ค่อยๆสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะ มาดูกันดีกว่านะครับ กลับไปที่หน้าข้อมูลส่วนตัวนะครับ กดคลิกกลับไปได้เลยนะ สังเกตคะแนนของเรานะทุกคนบวกเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนเรียบร้อยแล้วนะ ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะหลังจากอัตราการแลกเปลี่ยนของเรา เก้าสิบ บาทใช้คะแนนอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ คะแนน เจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนนแลกได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็สูงสุดเลยใน yimresearch นะครับ จะใช้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดร้อย เฮ้ย ไม่ใช่ เจ็ดร้อย ดิ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนแลกได้อยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับ มาดูตัวต่อมากันดีกว่านะ เอาเป็นแบบทั่วไปแล้วกัน เอาเป็นแบบกลุ่มลองดูอะเป็นแบบกลุ่มลองดูนะ เราจะทำตัวไหน เอา สี่สิบสอง คะแนนแล้วกัน อ่ะ ทำ สี่สิบสอง คะแนนลองดูนะ ไม่รู้ว่าเราจะสามารถทำได้ไหมนะ อ่ะ ทำการกดเริ่มต้นทำแบบสอบถามนะ ทุกคนเป็นประกันแล้วกัน อ่ะ ลองดูแล้วกันนะ นี่ค่อยๆรวบรวมไปเรื่อยๆนะ รถยนต์ อ้าว ก็ถือว่าขึ้นไวอยู่นะ ตอนนี้ใกล้จะถึงครึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อ่า รวบรวมไปเรื่อยๆนะ จาก สี่สิบสอง คะแนนของเราอ่ะ มารอดูว่าเราจะได้รับอยู่ที่เท่าไหร่ อ่า ติ๊กไปเรื่อยๆนะ โอ้โห ก็ถือว่า ได้ไวมากๆเลยนะ ดำเนินการต่อนะครับ กดต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ถึงเรียบร้อย เราได้รับอยู่ที่ สามสิบหก คะแนน ก็ถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนก็ลองไปเล่นดูได้นะ สมัครไม่ยากนะทุกคนใช้เพียงแค่อีเมลของเพื่อนหรือบัญชี Facebook ก็สามารถทำได้เช่นกัน บัญชี Google ก็สามารถทำได้เช่นกันเหมือนกันนะ นี่เห็นไหม ผมเล่นแป๊บเดียวเองนะทุกคนได้มาอยู่ที่ ห้าสิบ กว่าคะแนนแล้วสังเกตนะทุกคนเราบวกเพิ่มเป็น สอง ร้อยสามสิบห้า คะแนนค่อยๆสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะทุกคนถ้าใครขยันเล่นอาจจะได้เต็มกว่าของผมก็ได้นะลองไปเล่นดูได้สำหรับ yimresearch นะครับยังสามารถถอนได้ปกติอยู่นะโอเคนะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS นะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ